สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำยาธาตุอบเชยไว้ทานเองที่บ้าน หลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยได้ยินคำว่ายาธาตุอบเชยอาจจะรู้สึกว่ามันทำยากหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะทำให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ยากเลยแล้วปัจจุบันเนี้ยสมุนไพรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะแนะนำนะว่าสมุนไพรมีอะไรบ้าง สมุนไพรต่างๆเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ออนไลน์เนาะมีมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะไอยาธาตุอบเชยเนี่ย บางคนถามเอ๊ะเอาไว้ทำอะไร ยาธาตุอบเชยเนี่ยมีไว้แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะพวกแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ เนื่องจากแบบเวลามันมีก๊าซในท้องมากๆเนี่ยในลำไส้มากกว่าปกติเนี่ยก็จะมีการกำเริบของลมถ้าทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าลมกองหยาบนะมันจะทำให้รู้สึกแน่นจุกเสียดนะคะสาเหตุมันก็คือมาจากหลายอย่างเลย ส่วนใหญ่ก็จะเรื้อรังจากการทำปฏิบัติการพฤติกรรม เรื้อรังจากพฤติกรรมหรือของธาตุมันเองเนี่ยมันหย่อนมันกำเริบมันพิการก็แล้วแต่เนาะนะคะ ทั้งหมดเนี้ยความผิดปกติของการย่อยหรือการเสื่อมของระบบเนี่ยมันก็ทำให้เกิดลมกองหยาบอย่างที่บอกแล้วก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวยาธาตุอบเชยก็จะช่วยเพราะเป็นยาขับลมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถึงในส่วนของวิธีการทำเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวสมุนไพรแล้วก็การชั่งยากับเขาเรียกอะไรอะปริมาณในการใช้วันนี้เราจะทำโดยใช้น้ำทั้งหมด9ลิตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องใช้สมุนไพรตัวใดและน้ำหนักเท่าไหร่เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะมาช่วยในเรื่องของการชั่งยาเรียนเชิญคุณน้องนะคะมาช่วยกันนะฮะ อ่ะตัวแรกก่อน ตัวแรกเป็นตัวเขาเรียกอะไรก็คือตัวแรกนะก็เป็นตัวเอกของเขาเนาะเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วยาธาตุอบเชยนะคะก็ตัวแรกเราจะเรียกเขาว่าอบเชยเทศนะตัวนี้มันจะมีรสหวานนะมันก็จะแก้พวกอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อมันเป็นเรื่องช่วยขับลมในปริมาณน้ำ9ลิตรเนี่ยเราจะใช้ยาธาตุอบเชยทั้งหมดเนี่ย150 กรัมนะคะ150 กรัมนะคะ วิธีการก็คือเราก็จะชั่งยาเตรียมไว้ก่อนนะคะการทำยาไทยเนี่ยอยากให้ทุกคนต้องเตรียมยาให้ครบในจำนวนตัวยาก่อนเช่นมีตัวยา10ตัวเตรียมชั่งให้ครบก่อนแล้วค่อยไปทำไปลงกรรมวิธีในการทำนะคะอันนี้150ตัวอบเชยเนี่ยก็คือเราสามารถสั่งออนไลน์ได้มันจะมีทั้งแบบสั้นแบบยาวแบบมาเป็นแตกหักแล้วได้หมดนะคะจริงๆก็คือใช้งานได้หมดนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเกรดของเกรดของตัวอบเชยเนี่ยแบบไหนแต่วันนี้ที่เรานำมาเนี่ยจะเป็นเกรดอย่างดีนะคะเกรดอย่างดี150เป๊ะเลยนะคะ150นี่คือตัวที่1นะคะตัวที่1นะคะคราวนี้ตัวที่2นะคะตัวที่2จะเป็นเปลือกสมุดระแวงเปลือกสมุดระแวง นั่นแหละ โอเคเปลือกสมุดระแวงนะคะ เปลือกสมุดระแวงเนี่ยก็จะ มีความหอมนะจริงๆแล้วจะมีความหอมรสของเขาเนี่ยจะเป็นรสร้อนปร่านะคะช่วยขับลมในลำไส้แก้ธาตุพิการนะคะในปริมาณน้ำ9ลิตรเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเปลือกสมุดระแวงเนี่ย150กรัมเช่นเดียวกันจะเสมอกันนะคะกับ อบเชยนะคะกับตัวอบเชย นี่หน้าตาเปลือกสมุดระแวงจะแบบเป็นเปลือกไม้นะคะ โอเค150กรัมนะคะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นชะเอมเทศนะคะชะเอมเทศ ชะเอมเทศอันนี้นะคะจริงๆเขาจะค่อนข้างให้รสหวานเขาจะให้รสหวานกับตัวยาเราเพราะฉะนั้นเนี่ย บางท่านที่ชอบความหวานเนี่ยอาจจะใช้ได้ถึงใส่ได้ถึง150กรัมนะคะแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าทีมงานลูกหมอของพวกเรานะคะก็คือไม่อยากให้หวานมากเราก็จะใส่แค่100กรัมนะคะ100กรัมเพราะฉะนั้นตัวชะเอมเทศเนี่ยขึ้นกับการปรุงรสยาของพวกเรานะคะชะเอมเทศเนี่ยของเขาเนี่ยจะมีเป็นรสหวานชุ่มนะคะทำให้รสยามันดีขึ้นนะคะแก้อาการเจ็บคอบำรุงปอดแล้วก็ลดเรื่องอาการอ่อนเพลียด้วยแก้น้ำลายเหนียวต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราใส่แค่100นะคะเราใส่แค่100แต่ถ้าท่านใดที่อยากได้หวานขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยอาจจะใส่สัก150ได้อยู่นะคะ150ได้อยู่รูปร่างชะเอมเทศนะคะอันนี้ก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะจะเป็น รูปร่างชะเอมเทศเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของแผ่นยาวๆอันนี้คือเขาสไลด์มาแล้วนะคะเขาสไลด์มาแล้วจะ มีความกรอบถ้าหักอะมันจะหักได้เลยนะคะหักได้เลยยกเว้นว่าถ้าเราออกมาไว้นอกถุงนานๆมันก็อาจจะเหนียวบ้างนะคะเหนียวบ้างแต่ว่าวิธีการใช้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ย ไปทำโดนความร้อนอีกทีหนึ่งอันนี้เพื่อให้มันสะอาดขึ้นนะคะอันนี้คือชะเอมเทศจบไปตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปโกดหัวบัวโกดหัวบัว โกดหัวบัวนะคะอันนี้โกดหัวบัวรูปร่างโกดหัวบัวเดี๋ยวให้นี่นะคะจะเป็นหัวหัวเลยนะคะเป็นหัวหัวโกดหัวบัวนี้เราจะใช้ปริมาณที่น้อยกว่านะคะน้อยกว่าก็คือโกดหัวบัวเราจะใช้อยู่30กรัมนะคะ30กรัม ประมาณถ้าเทียบกันก็ประมาณสัก2 ถึง 3หัวนะคะจะแล้วแต่ว่าเราได้หัวเล็กหัวใหญ่มาแต่วันนี้ได้สมุนไพรมาค่อนข้างดีนะคะค่อนข้างสวยสมุนไพรสวยมากนะคะโกดหัวบัวอ้าวดีปรีนะคะ ดีปรี ตัวต่อไปนะคะจะเป็นดีปรีดีปรีจะมีรสเผ็ดร้อนนะคะแล้วก็จะ แก้จุกเสียดแน่นท้องจะสังเกตว่าตัวยาส่วนใหญ่ในยาธาตุอบเชยจะเป็นรสเผ็ดร้อนนะคะแล้วก็ มีสรรพคุณคือเกี่ยวกับเรื่องขับลมเรื่องแก้จุกเสียดนะคะดีปรีนี่ก็ขับลมในลำไส้เหมือนกันให้ผายเลอนะคะ ดีปรีเราใช้60นะคะ60ดีปรี60นะคะ ตัวนี้จะทำให้ตัวยาเนี่ยออกรสเผ็ดนะคะต่อไปการพลู การพลูนะคะ การพลูเราจะใช้ปริมาณคือ100นะคะการพลูเนี่ยจะมีรสเผ็ดกลิ่นเขาจะหอมนะคะการพลูจะแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะขับผายลมขับลมในลำไส้แก้ปวดท้องแน่นจุกเสียดนะคะแก้อุจจาระพิการนะคะตัวการพลู การพลูนี้หลายๆคนส่วนใหญ่จะรู้จักนะคะจะถ้าว่านักศึกษาแพทย์แผนไทยเราจะรู้กันในนามไมโครโฟนจิ๋วนะคะรูปร่างเขาจะเหมือนไมโครโฟนจิ๋ว100นะคะการพลูใช้100การเตรียมตัวยาสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมให้ครบก่อนแล้วเราถึงจะไปเริ่มกรรมวิธีนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าลืมขึ้นมามันจะยุ่งนะคะมันจะยุ่ง ต้องมีให้ครบ กะลำพักเดี๋ยวตัวต่อไปเป็นกะลำพักนี่กะลำพัก กะลำพักนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอีกหนึ่งตัวที่ใช้ในยาธาตุอบเชยนะคะตัวกะลำพักเนี่ยของเราเดี๋ยวครั้งนี้เราจะใช้ทั้งหมด30นะคะ30กะลำพัก30เงาขิง กะลำพัก30นะคะก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะได้สมุนไพรมาใน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะแต่ให้อยู่ประมาณนี้นะคะ กะลำพัก30กะลำพักเรียบร้อยต่อไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวสำคัญนะคะจะเป็นสมุนไพรสดตัวเดียวในยาธาตุอบเชยก็คือตัวเง่าขิงนะคะเง่าขิง ตัวเง่าขิงนะคะเดี๋ยวให้ เง่าขิงนี่เราใช้100นะคะ100กรัมนะคะ100กรัม โอเค และตัวสุดท้ายนะคะตัวรองสุดท้ายเพราะจริงๆแล้วอ่ะเราจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเมนทอนซึ่งเราจะไว้ใส่หลังจากที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยเมนทอนเนี่ยเราจะใช้4แต่วันนี้เมนทอนเราอาจจะไม่ได้เอามาชั่งให้ดูเนาะตัวต่อไปก็คือตัวสุดท้ายของตัวสมุนไพรนะคะก็คือเทียนนะคะเทียนดำแห้งนะคะแต่ว่า เดี๋ยวดูตัวเม็ดสมุนไพรอีกทีนะคะเทียนดำแห้งเนี่ยเขาก็จะมี เทียนดำเนี่ยเขาก็จะช่วยบำรุงโลหิตนะคะแต่ในตัวยาของยาธาตุอบเชยเนี่ยที่ใส่เทียนดำเนี่ยเราใส่เทียน20นะคะ20ใช้20กรัมตัวนี้ก็จะมีเขาก็จะมีสรรพคุณคือการขับลมเช่นเดียวกันนะคะ ใช้20กรัม โอเค20กรัมพอเราเตรียมนี่นะคะเทียนดำหน้าตาแบบนี้นะคะ พอเราเตรียม พอเราเตรียมสมุนไพรทั้งครบทั้งหมด เราก็มาดูว่าเราดูจากรสยาและสรรพคุณเนี่ยยาธาตุอบเชยขนาดนี้เราจะมีทั้งตัวยาตรงตัวยาช่วยแล้วก็ตัวยาประกอบนะคะซึ่งช่วยแก้อาการจุกเสียดแน่นท้องขับลมบำรุงโลหิตช่วยย่อยอาหารนะคะแล้วก็ผสมอยู่ในตำรับเดียวกันหมดเลยนะคะ ตัวเนี้ย ถือว่าเป็นตัวยาที่เราสามารถทำทานเองที่บ้านได้นะคะเพราะว่าสมุนไพรไม่ใช่สมุนไพรหายากนะคะเราก็สามารถสั่งซื้อมาแล้วก็ทำตามสูตรที่แจ้งไปซึ่งเดี๋ยวในสูตรเนี่ยเราอาจจะมีไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะว่าปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไว้ให้อีกทีนึงเนาะนะคะเดี๋ยวเสร็จจากการเตรียมต่อไปก็จะเป็นตอนนี้เราเตรียมตัวยาแล้วต่อไปก็เป็นการ ตำนะคะตัวยาทั้งหมดเราจะไปนำไปตำให้พอแหลกนะคะตำพอแหลกเดี๋ยวเราจะตำแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีนึงในขั้นตอนการตำพอแหลกเสร็จเราจะนำไปต้มนะคะอันนี้เดี๋ยวไปในขั้นตอนถัดไปนะโอเค ขั้นตอนในการย่อยสมุนไพรนะคะสำหรับการทำยาธาตุอบเชยก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทั้งตำทั้งสับทั้งโขกทั้งฉีกอะไรก็แล้วแต่นะคะจนเราได้สมุนไพรมานี่ในหม้อนี้นะคะในหม้อนี้เราก็ใส่รวมมาได้เลยเพราะทั้งหมดมันเป็นสมุนไพรแห้งนะคะไม่ว่าจะอบเชยชะเอมเทศใดๆนะคะแต่ว่ามันจะมีสมุนไพรสดเพียงตัวเดียวนะคะเพียงตัวเดียวของตำรับนี้ก็คือขิงสดนะคะขิงแก่นะคะตัวนี้เราจะใส่ก็ต่อเมื่อต้มไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการต้มนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเค ก็หลังจากที่เราเตรียมสมุนไพรเรียบร้อยย่อยเรียบร้อยเสร็จเราก็จะมาตั้งเตานะคะเราก็จะตั้งน้ำเนี่ยใช้น้ำทั้งหมด9ลิตรนะคะเราจะตั้งให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราถึงจะใส่ตัวสมุนไพรจะใส่สมุนไพรแห้งไปลงไปก่อนแล้วตัวขิงเราจะใส่ตามที่หลังอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมในเรื่องส่วนตรงนี้กันนะคะโอเค พอเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่สมุนไพรก็คือกลุ่มสมุนไพรแห้งนะคะที่เราตำเราโขกเนี่ยเราก็ใส่ลงไปตามดังในรูปนะคะเราก็จะใส่ลงไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะทิ้งแบบไฟแรงนะคะอันนี้คือเป็นแบบไฟแรงเนี่ยเราจะใช้เวลา15นาทีแล้วพอเสร็จจากไฟแรงเนี่ย15นาทีแล้วอ่ะเราจะเบาไฟให้เหลือไฟกลางเนี่ยอีก30นาที30นาทีแล้วพอจบจากไฟกลางเนี่ยเราจะใส่ขิงและใส่ของสดซึ่งหลังจากนั้นเราจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนยาวไปอีก3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เรารอให้ตัวยาเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยเราค่อยมาชิมกันโอเค ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ไฟแบบไฟเดือดคือไฟแรงนะคะครบ15นาทีนะคะก็ตอนนี้ตัวยาก็จะเดือดแบบนี้เลยนะคะน้ำจะเดือดแบบนี้คราวนี้พอถึงตอนครบ15นาทีแล้วเนี่ยตอนนี้ในหม้อเนี่ยเราจะมีแต่สมุนไพรแห้งตอนนี้ก็ได้เวลาในการใส่สมุนไพรสดเพียงตัวเดียวนั่นก็คือขิงแก่นะคะเราก็ใส่ไปเลยฮะใส่ไปได้เลยใส่ไปเลยแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะปรับไฟนะคะให้เป็นไฟกลางไฟกลางเนี่ยเราจะปรับให้เหลืออยู่ประมาณ30นาทีแล้วพอหลังจาก30นาทีเนี่ยเราจะมาเบาให้เหลือไฟอ่อนอีกยาวๆเลยตุ๋นยาวๆไปอีก3ชั่วโมงนะคะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการทำยาธาตุอบเชยเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูต่ออีกทีนึงว่าหลังจากที่เรียบร้อยแล้วมันจะได้เป็นน้ำหรือว่ารสชาติเป็นแบบไหนเนาะโอเค